เมื่อเวลา 13:09 น.วันนี้ค่ะขณะที่พันตำรวจโทเปลวทองสารีนันท์สารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีค่ะปฏิบัติหน้าที่อยู่บนโรงพักได้มีนายอานนท์ใสโพอายุ 31 ปีชาวตำบลเชียงพินอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะแจ้งว่าโดนจี้ชิงทรัพย์ขณะที่ไปส่งอาหารเหตุนี้นะคะเกิดที่ถนนบ้านหนองขามบ้านหนองใสหมู่ 17 ตำบลหนองนาคำค่ะ ซึ่งนายอานนท์ให้การว่ารับออเดอร์ผัดกระเพราปลาหมึก2กล่องค่ะจากร้านอาหารตามสั่งในเขตเทศบาลนครอุดรธานีให้ไปส่งลูกค้าภายในซอยศรีสุราษฎร์ 1 ตำบลหนองบัวโดยใช้เส้นทางผ่านซอยกำนันมาตามทางสี่แยกหนองใสเมื่อส่งออเดอร์เสร็จค่ะตั้งใจว่าจะไปหาแฟนสาวที่หอพักภายในซอยกำนันจึงได้ตั้ง GPS นำทางค่ะใช้เส้นทางลัดทะลุออกไปหนองตะไก้บ้านหนองขามเพื่อออกทางถนนนิตโย แต่เมื่อดูแล้วค่ะเส้นทางนั้นอ้อมเกินไปจึงได้เลี้ยวรถกลับมาทางเดิมระหว่างทางเชื่อมบ้านหนองใสและบ้านหนองขามค่ะซึ่งเป็นถนนลูกรังและเป็นทางเปลี่ยวขณะนั้นนะคะก็ได้มีชาย2คนค่ะอายุประมาณ 20-25 ปีรูปร่างผอมใส่เสื้อคลุมสีดำขี่รถจักรยานยนต์ Honda PCX สีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนค่ะสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าเข้ามาประกบขู่ให้ตนเองนั้นจอดรถแต่ตนได้ขับหลบหนีค่ะเกราะก่อนที่คนซ้อนจะชักมีดดาบนะคะออกมาขู่ว่าจะฟันตนจึงได้จอดรถคนร้ายเดินลงมาค่ะจะใช้มีดฟันตนเองก็ได้ยกมือไหว้ร้องขอชีวิตก่อนที่จะเข้ามาค้นกระเป๋าสะพายนะคะแล้วก็หยิบเอาเงิน 3,200 บาทของตนเองหลบหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ได้ให้นายอานนท์พาไปชี้จุดเกิดเหตุซึ่งเป็นเส้นทางที่เปลี่ยวพร้อมกับตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางค่ะที่มีผู้เสียหายขับขี่รถมาเพื่อติดตามเบาะแสของคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ว่า เรามาจากโน่นใช่ไหมว่ามาแล้วมา
ใช่ครับแต่คนนั้นลงมาอีกคนหนึ่งขับรถไปรอแล้ว
ขับรถรอ
กดออม
เขาแสดงว่ามันเพิ่งออก
946 ปล่อยปลาตามโพ
คือหลังเกิดเหตุเลย
หลังเกิดเหตุแล้วครับ
เกิดเหตุนานไหมหรือว่าหลังเกิดเหตุก็โทรเลย
หลังเกิดเหตุ